กับข้าวของเราพร้อมแล้วนะคะ มีกระเทียมป่าดองเป็นพระเอก พี่มิกยังไม่เคยกินเลยนะ ใช้พี่มิกชิมนะคะ แล้วก็มีน้ำพริกที่ชื่อว่าน้ำพริกทุ่ง เป็นสูตรมาจากทางบ้านของพ่อของกุ๊กไก่นั่นเอง มันคล้ายๆน้ำพริกตาแดงทางบ้านเรานะ พ่อกุ๊กไก่ก็เป็นคนนครนายกนะ แต่ว่าก็จะเรียกต่างกันออกไปละมั้ง แต่เรียกน้ำพริกทุ่งนะคะเนี้ยเดี๋ยวไว้ว่างๆนะคะกุ๊กไก่จะทำลงคลิปให้ดูอร่อยมาก แล้วก็มีไข่เจียว แล้วก็มีผัดกะหล่ำเจดีที่เหลือในตู้เย็นนะคะ นี่จากสวนของเราเลยนะ ยังหวานกรอบอยู่นะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะที่รัก มีข้าวคลุก วันนี้เมียบังคับให้กินอะไรจ๊ะ <laughs> ขอให้พี่มิกชิมนะเนี่ย เป็นอะไรที่พี่มิกไม่เคยกิน
Io mangio, eh.
เชี่ยโมเลย วันนี้คลิปจะสั้นมากนะคะ ให้พี่มิกชิมเท่านั้นเองว่าพี่มิกชอบไหม
Oh, buono.
จริงเหรอ
Eh,
คิดว่าจะไม่ชอบอ่ะ
però buono, anche come sapore.
ใช่ใช่อร่อยใช่ไหม
Mm.
จริงๆนะที่รัก
Sì, se no te lo dicevo.
อืม
Il nostro cavolo è sempre buono.
ใช่ กรอบมาก หวานมาก ยังเหลืออีกนะ กระเทียมป่าดอง เดี๋ยวกุ๊กไก่จะทำเมนูแซ่บ พี่มิกไม่กินแน่นอน ไม่กินคนเดียว น้ำพริกล่ะเขาแหม
Perché buono. Mi garba è fatto insieme al riso.
อืม
Ci sta bene.
น้ำพริกของพ่ออร่อยเสมอทำกี่ครั้งพี่มิกก็ชอบ ยังไม่มีโอกาสทำลงคลิปสักทีนะเดี๋ยวต้องทำลงคลิปสูตรนี้อืมอร่อย
Pic- piccantino.
รู้สึกมันมีความคล้ายๆน้ำพริกตาแดงนะแต่ขอยืนยันเลยนะน้ำพริกอันเนี้ยเกิดก่อนต้องเรียกชื่อนี้ <laughs> เพราะน้ำพริกตาแดงเนี่ยได้ยินชื่อมาไม่นานเท่าเจ้าน้ำพริกอันเนี้ยเจ้าน้ำพริกตัวเนี้ยนะคือเกิดมาเนี่ยจำความได้ได้ยินอะไรได้เนี่ยคือย่าทำให้พ่อกินพ่อเอาสูตรมาเผยแพร่ที่บ้านแม่อร่อยมากอะ่ะแล้วก็มาเล่นกับน้องบอนนี่ หิวยังลูกอ๋อหอมชื่นใจจริง
Comunque vada, non è male.
Ah, sono contenta che ti piace. Vieni, Bonnie. Aspetta, chiamo anche Gino e Ceri. Gino, Ceri, chiappate. Amori. Gino, bravo. Ceri. Ceri. Vieni. Vai. No, aspetta, Ceri. Non arriva. Come bravo Gino. Arriva? Arriva Ceri. แมวเนี่ยเขากินอาหารพร้อมกันนะคะทุกมื้อทุกวันเลยเขาจะรอกันอะเชอรี่ไปไหนลูกหืมดูจีโน่นี่น่ารักไปะ andiamo vieni prima เดี๋ยวมันก็มาเร็ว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 นี่นี่ไงนี่ตะกะนะอยากกินแล้วไม่เหรอโอ้เชอรี่ไปไหนมาโฟเฟร Eccola! Eccola, vieni, cicciona.
Non so perché non vuol venire. Eh.
No, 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 lei lenta, è così. คุณนายแห่งบ้านเรามาแล้ว <laughs> เห็นไหมว่าจีโน่กับบอนนี่รักเองมากแค่ไหน แม่สามตัวนี่เขามาไม่พร้อมกัน เขาไม่ได้แสดงความรักกันมากมายนะ แต่ก็เรื่องกินเรื่องต่อสู้เนี่ยนะ เวลามีแมวที่ไหนมาระรานเนาะเขาจะรักกันมากเลย รอกันด้วยอ่ะ เป็นห่วงกัน สุดหล่อของแม่ สุภาพบุรุษ แต่เรื่องกินนี่ไม่นะ ขี้แย่งนะ หิวแล้วเหรอลูก
Amore,
สิ
no, io voglio vedere il film, eh, ora.
ค่ะได้เลย
Non perdo il film.
โอเค <laughs> พี่มิกสนุกไอ้หนังกำลังสนุกมากเลยได้เลยค่ะที่รัก
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า